ว่ากันว่าโจรสลัดสามารถทำเรือเป็นเรือดำน้ำได้ ทำแบบนี้จะมีอากาศหายใจเมื่อตอนลงน้ำ ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถเดินบนพื้นมหาสมุทรได้ จากนั้นแทรกซึมเข้าไปในค่ายของศัตรู อดัมเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ เขาและเจมี่ไปสระว่ายน้ำ หลังจากนั้นสองก็แบกเรือพลิกคว่ำแล้วเดินลงไปที่ส่วนตื้นของสระเมื่อร่างกายพวกเขาอยู่ในน้ำ น้ำสามารถรับน้ำหนักของเรือได้ แต่หลังจากที่พวกเขาลงไปในน้ำลึก ร่างของอดัมและเจมี่เริ่มลอยขึ้น แม้ว่าภายในเรือยังมีอากาศอยู่ แต่ก็ทำให้เรือจมลงไม่ได้ เพราะร่างกายของมนุษย์นั้นลอยได้ อดัมจึงตั้งใจที่จะเพิ่มน้ำหนักตัวของเขา ดังนั้นแต่ละคนจึงใส่ของหนัก 14 กิโลกรัม ของพวกนี้เทียบเท่ากับน้ำหนักและสิ่งของของโจรสลัด จากนั้นพวกเขาก็ทำการทดสอบอีกครั้ง แต่ของหนักพวกนี้ก็ไม่มีผลอะไร อดัมต้องการที่จะรู้น้ำหนักที่จมที่แน่นอน เขาและเจมี่ใส่ชุดดำน้ำแล้วนำเรือลงใต้น้ำ และใส่ดัมเบล 227 กิโลกรัมไปที่ขาของเขา แล้วเติมลมให้เต็มเรือ ดูว่าน้ำหนักนี้จะทำให้เรือจมอยู่ใต้น้ำได้หรือไม่ แต่การลอยตัวของน้ำยังมากเกินไป ยังรับน้ำหนักเรือที่มีอากาศได้ ยิ่งกว่านั้นในกรณีของเรือที่ไม่มีอากาศ อยากให้มันจมลงก็ต้องใช้น้ำหนักถึง 900 กิโลกรัม แม้คนจะน้ำหนักเยอะ การลอยตัวของเรือก็สามารถทำให้แขนหักได้ จึงไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนสามารถจะทำได้ แต่คนในภาพยนตร์ทำได้อย่างไร อันที่จริงฉากแรกเดินบนฝั่งมันธรรมดามาก ในฉากนี้พวกเขาสามารถถ่ายได้เลย และฉากที่สองกำลังเดินอยู่บนก้นทะเล ด้วยวิธีการทั่วไปไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน อดัมจึงเจาะรูที่เรือ
了几个洞，并在船
และติดของหนักๆไว้ในเรือ เพื่อทำให้เรือจมลงได้ และผู้คนเพียงแค่คว่ำเรือแล้ว ก็สามารถเดินใต้เรือในน้ำได้ และฉากที่ 3 ก็ง่ายมากเช่นกัน พวกเขาสามารถถ่ายด้านในเรือขณะอยู่เหนือน้ำได้ สุดท้ายหลังจากการตัดต่อ จึงได้ผลิตผลงานที่ขัดต่อกฎแห่งธรรมชาตินี้ ได้ยินมาว่าเพิ่งเติมเมทานอล 15 ลิตรลงในถังน้ำ หลังจากจุดไฟแล้วคุณจะได้สัมผัสกับการขี่จรวดทางองค์ แต่สิ่งนี้ถูกหรือผิด ต่อมาแกรนพ่นเมทานอลใส่ในถังน้ำ แล้วเขย่าขวดน้ำให้ผสมไปในอากาศ เมื่อเขาจุดไฟ กระแสอากาศพุ่งออกมาจากปากขวดน้ำทันที สร้างแรงผลักถังน้ำไปข้างหน้า แต่เพื่อให้ได้ความเร็วสูงขึ้น พวกเขาตัดสินใจสร้างสเก็ตบอร์ด บนสเก็ตบอร์ดมีถังขนาด 200 ลิตร ก่อนทำการทดลองก็มัดคนกับถัง แล้วเทเมทานอล 15 ลิตรลงไป เคลลี่เขย่าถังเพื่อให้มันผสมกับอากาศ จากนั้นแกรนก็ติดที่จุดไฟไว้ที่รถควบคุมระยะไกล หลังจากเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พวกเขาควบคุมไฟไปทางถัง แต่ส่วนผสมของเมทานอลไม่ติดไฟ เพื่อให้การทดลองประสบความสำเร็จมากขึ้น พวกเขาใช้ที่จุดไฟลงไปในถังโดยตรง ทั้งที่คราวนี้ไฟติดแล้ว แต่รถเคลื่อนตัวไปเพียงเล็กน้อย พวกเขากลับไปที่เวิร์กช็อปศึกษาอัตราส่วนเมทานอลและอากาศ แต่ผลลัพธ์กลับขัดแย้งกับเหตุผลของพวกเขา เมื่อเมทานอลในอัตรา 7% ถังเก็บน้ำสามารถเคลื่อนไปได้แค่ 30 เซนติเมตร แต่เมื่อเปอร์เซ็นต์ของเมทานอลเหลือ 1% ถังเก็บน้ำเคลื่อนย้ายได้ 60 เซนติเมตร หลังจากหาอัตราส่วนที่เหมาะสมแล้ว พวกเขาเพิ่มท่อระบายน้ำลงในถังเก็บน้ำ สิ่งนี้ช่วยขับอัตราการของแก๊ส นอกจากนี้ยังสร้างแรงผลักดันมากขึ้น ส่วนตอเครเปลี่ยนวิธีการสูบลม เขาใช้ปืนฉีดไปที่เมทานอลโดยตรง ดังนั้นส่วนผสมของเมทานอลจึงมีแนวโน้มที่จะติดไฟมากขึ้น ในการทดสอบนี้ถังเก็บน้ำเคลื่อนไปได้ 4.5 เมตร แบบนั้นตอนนี้พวกเขาก็ต้องทำการทดลองขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อส่วนผสมเมทานอลติดไฟ แก๊สในถังจะสร้างแรงขับ และเมื่อความกดอากาศลดลงอากาศก็จะเข้ามาอีกครั้ง แล้วจุดไฟอีกครั้งเกิดเป็นวัฏจักร เพื่อลดแรงต้าน เคลลี่ใช้ล้อจักรยานทำรถเข็น แล้วนำถังที่ปรับปรุงแล้วขึ้นรถเข็น แล้วก็เพิ่มองค์ประกอบของความเร็วใส่ รถใหม่เสร็จแล้ว ต่อมาพวกเขาย้ายไปที่ท่าเรืออาลาเมดา แล้วเอาหุ่นขึ้นรถ ส่วนเคลลี่สวมหน้ากากสุดสวยให้มัน เมื่อการทดลองเริ่มต้น รถแม้ว่าจะเคลื่อนไปข้างหน้า แต่ยังไม่บรรลุเป้าหมายของพวกเขา แกรอนคิดว่าเส้นผ่านศูนย์กลางท่อไอเสียใหญ่เกินไปทำให้พลังงานส่วนใหญ่สูญเปล่า เลยปรับปรุงท่อไอเสียให้เล็กลง เมื่อพวกเขาทำการทดลองอีกครั้ง แรงขับเคลื่อนของรถเข็นก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ยิ่งกว่านั้น เพราะไม่มีเบรกก็เลยใช้ลวดแทน ทีมทดลองทำได้ไม่ถึงเป้าหมายก็จะไม่หยุดแค่นี้ จึงเชิญผู้เชี่ยวชาญมา และขอให้เขาปรับปรุงรถเข็นพวกเขา หน้าถังมีกล่องเล็กติดไว้ ทาให้มั่นใจว่าก๊าซจะถูกพ่นออกที่ส่วนท้ายของท่อไอเสีย การทำเช่นนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อน ในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญก็เพิ่มความถี่อากาศด้วย ดังนั้นก่อนในกล่องมันเกิดเพียง 4-5 วินาทีต่อพัน ตอนนี้ทุกวินาทีสามารถสร้าง 80 พัน เพื่อให้แน่ใจว่ารถจะไม่บินขึ้นไปบนฟ้า พวกเขาติดตั้งรางเพิ่ม ให้รถวิ่งบนถนนเส้นนั้น พร้อมกันนั้นก็ติดตั้งสวิตช์เปิดปิด ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถปิดระบบเมื่ออยู่ห่างไกล ในทางทฤษฎีการทดสอบนี้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น แต่ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไร เมื่อพวกเขาจุดไฟไปอีกครั้ง ในถังส่งเสียงดัง จากนั้นรถจะวิ่งด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามีคนจริงนั่งอยู่บนรถคันนั้น บางทีอาจสัมผัสได้ถึงประตูนรกเลยทีเดียว